สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมาดู 10 อันดับเหล่านางเอกสวยที่พลิกบทบาทรับบทนางร้ายใครจะคิดล่ะคะว่านางเอกหน้าสวยๆหวานๆมารับบทนางร้ายแล้วจะทำให้คนดูอินขนาดนี้เลยจะมีใครกันบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับที่ 10 ค่ะมารี เบิร์นเนอร์ค่ะเธอคนนี้นะคะคือนางร้ายสุดฮอตที่สุดในปี 2018 เลยก็ว่าได้ค่ะซึ่งเธอโด่งดังจากละครเมีย 2018 นั่นเองค่ะซึ่งเธอนะคะก็แสดงเป็นนางร้ายนะคะทำเอาแฟนๆอินกันทั่วประเทศเลยค่ะเรียกได้ว่าเป็นบทบาทที่ดีมากๆเลยนะคะเพราะเธอแสดงได้ดีจนได้รับเสียงตอบรับจากแฟนๆเรียกได้ว่าเรตติ้งกระจายทำให้แฟนๆติดละครกันทั่วประเทศเลยค่ะ อันดับที่ 9 ค่ะน้ำฝน พัชรินทร์ค่ะซึ่งเธอก็เป็นนางเอกสาวสวยมากความสามารถนะคะที่ห่างหายไปจากหน้าจออย่างน้ำฝน พัชรินทร์ค่ะซึ่งเธอกลับมาทั้งทีนะคะก็ทำเอาแฟนๆเซอร์ไพรส์มากๆเลยค่ะเพราะเธอนะคะพลิกตัวมารับบทนางร้ายในละครเรื่องรากนคราค่ะ อันดับที่ 8 ค่ะนุ่น วรนุชค่ะเรียกได้ว่าผู้หญิงคนนี้นะคะคือนักแสดงมากความสามารถที่ไม่ว่าเธอจะได้รับบทอะไรนะคะเธอก็เต็มที่ตลอดอย่างนุ่น วรนุชค่ะซึ่งเธอก็ได้รับบทบาทเป็นลำยองจากละครเรื่องทองเนื้อเก้าค่ะและเธอก็ได้เล่นเต็มที่มากๆเลยเพราะต้องเป็นผู้หญิงติดสุราเธอก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆเลยค่ะ อันดับที่ 7 ค่ะ เจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชรค่ะซึ่งก็บอกได้เลยว่านางเอกสาวสวยคนนี้นะคะเป็นที่พูดถึงอย่างมากๆเลยค่ะเพราะในตอนนั้นนะคะกับการรับบทนางร้ายจากละครเรื่องเพลิงบุญค่ะที่เธอนั้นได้แสดงดีมากๆเลยนะคะในบทใจเริงค่ะเรียกได้ว่าทำเอาแฟนๆอินกันไปตามๆกันเลยค่ะเพราะว่าเธอนะคะร้ายแบบสุดๆเลยกับเพื่อนที่แสนดีของเธอค่ะ อันดับที่ 6 นะคะมิวนิษฐาค่ะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกหน้าหวานที่พลิกบทมารับบทนางร้ายอย่างมิวนิษฐานะคะซึ่งละครที่เธอเล่นนะคะก็คือเรื่องรากนคราค่ะที่รับบทเป็นเจ้าหมิงลาที่ร้ายสุดๆเลยค่ะเธอก็ได้ตีบทแตกจนทำเอาแฟนๆทางบ้านอินกันมากๆเลยล่ะค่ะกับละครที่เธอเล่นค่ะ อันดับที่ 5 ค่ะใบเฟิร์นพิมชนกค่ะสำหรับสาวใบเฟิร์นพิมชนกนะคะใครๆก็จำภาพเธอได้ว่าเป็นน้องน้ำของพี่โซค่ะใครจะคิดล่ะคะว่าพลิกบทบาทมารับเป็นบทนางร้ายในเรื่องหลงไฟค่ะแล้วก็บอกได้เลยว่าเธอแสดงได้ดีมากๆเลยภาพจำน้องน้ำเด็กน้อยที่แอบรักรุ่นพี่หายไปเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 4 ค่ะ เบลล่ารานีค่ะสำหรับนางเอกสาวสวยคนนี้นะคะบอกได้เลยว่าเธอพลิกบทมารับบทนางร้ายและก็ปังมากๆเลยค่ะแสดงได้ดีจนคนต้องติดตามละครของเธออย่างต่อเนื่องเลยค่ะแม่การะเกดร้ายมากๆเลยแต่ถึงจะรับบทร้ายก็ยังสวยและก็น่ารักอยู่ดีค่ะเป็นผู้หญิงที่เล่นบทไหนก็ทำเอาแฟนๆอินกันไปตามๆกันเลยล่ะค่ะ อันดับที่ 3 ค่ะ นิชาณัฐนิชาค่ะมาต่อกันเลยนะคะกับนางเอกสาวหน้าหวานอย่างนิชาณัฐนิชาค่ะที่สวยหวานจนไม่มีใครเชื่อว่าถ้ามารับบทร้ายแล้วจะเป็นยังไงเธอก็ได้พิสูจน์ให้แฟนๆได้เห็นแล้วว่าเธอทำได้และได้รับเสียงตอบรับอย่างดีมากๆเลยในละครเรื่องเพลิงพรางเทียนค่ะ อันดับที่ 2 ค่ะ ยาย่าอุรัสยาค่ะเรียกได้ว่าเป็นนางเอกสายแบ๊วขวัญใจของหลายๆคนเลยนะคะซึ่งเธอก็ได้พิสูจน์ให้คนได้เห็นแล้วว่าเธอมากความสามารถจริงๆค่ะซึ่งเธอนะคะก็ได้ตีบทแตกทุกบทเรียกได้ว่าคนดูอินกันมากๆเลยค่ะกับละครเรื่องกาสลองซึ่งบทที่เธอได้รับนะคะเป็นซองปีบแถมพูดภาษาเหนือได้คล่องและก็น่าฟังมากๆเลยค่ะ อันดับที่ 1 ค่ะ อ้ำพัชราภาค่ะเรียกได้ว่าตัวแม่อย่างอ้ำพัชราภาที่ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังเลยค่ะกับการพลิกบทร้ายมารับบทร้ายในเรื่องเพลิงพระนางค่ะเป็นเรื่องที่เธอแสดงได้ดีมากๆเลยตีบทแตกจนทำให้แฟนๆอินกันทั่วประเทศเลยค่ะและละครที่เธอเล่นนั้นนะคะติดอันดับต้นๆในช่วงที่ออนแอร์อีกด้วยถือได้ว่าดีมากๆเลยค่ะ
ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ